สบายดีพี่น้องต้นนี้ก็ออกมาจ้า
เอาเท่าใด
กินหมักข้าวแคมของแล้วก็มานี่ตลาดหลักสอง พากันโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะเมี่ยงอันนี้ นะเมี่ยงทอด ตาแซ่บแท้ น้องสาวข่อยพามากินของหวานเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าน้ำหวานแซ่บแซ่บอยู่นี่ ก็เลยสิมากินของหวานจังสิพากันเมื่อ เออเอาแบบนั้นแหละ
อ่านี่ก็แบบนี้แซ่บแซ่บเบิดเลย
เอ้ยบ่พี่น้อง น้ำหวานมีหลายอย่างเด้อ นี่เออเอาแบบเบื้องคือกันกับของเจ้าแหละเออเออกินแบบนี้แหละ
นี่นี่ แซ่บแต่แซ่บ
มักหลาย เดิน ของมักแม่หมอนเด้อพี่น้อง ของหวานขาดบ่ได้น้องสาวเพิ่นเห็นแม่หมอนมักกินเพิ่นก็เลย เฮาสิพาเจ้าไปกินของหวานเพิ่นว่าแซ่บบัดนี้
แซ่บแซ่บห่านนี่เว้าอีหลี
อืม
เออถ้าต้องมาแถวเนี้ยต้องบ่พลาดนะห่านนี่นะแซ่บ
เออ มามากินของหวานนำกันเด้อ นี่น้ำหวานแม่หมอนเด้อพี่น้องแซ่บบ่จะแซ่บบ่ มามากินนำกันบัดนี้ โอ้ยฮ้อนฮ้อนเอาเนาะเอาคือฝนสิตกนะ ฝนตกแล้วมื้อแลงนี่
เอาบ่
เอาเอาฝนได้แบบนี้นะ มาพี่น้องมาสดสดของหวานนำกันเด้อหวานรวมมิตร
นี่นะ
สุดยอดแซ่บ
อืม เขาบอกแซ่บแซ่บเหมือนนะ
แซ่บ
หมองอื่นมีแต่จางเนาะ หวานหน่อย
อันนี้พอดีแล้วเห็ดพอดีแล้วนี่บ่ได้หวานเกินได้นี่
อืม อืม
พอดีส่ำนี่
กะทิเราก็ผัก กะทิเรามัน หมองอื่นนะ
กะทิมัน
หมองอื่นกะทิปนน้ำ
อืม อันนี้บัวลอยบ่
อืม บัวลอย แต่ชิเมื่อเราสวกแต่ก็ซื้อเมื่อ เมื่อบอลนอนมัน
จังหวะนี่แหละ อยากออกมาหาดิตอนกลางคืน บรรยากาศยามแลง
นอนเลยนอน
หวาน มีวุ้นนำบ่
ซื้อกระปุ้นให้เด้อ
ใช้บรรยากาศดอกไฟยามคืนงามนะ
รวมมิตรอะไร
หนึ่งกระโปรง
รวมเด้อ
เดี๋ยวหนึ่งกระโปรงถ้ามีกระโปรงให้เจ้า
พัน
เพราะว่าตัวอื่นเจ้าที่ลงมาได้ จะต้องลงกระโปรง มันกระโปรงมันจะงาม
ทงเท่าไหร่สิบห้าบ่
ข้าวปุ้นถุงซาว
นานๆมาเทื่อหนึ่งนะเที่ยวให้คุ้ม นานๆแม่มอนมาเทื่อหนึ่งเที่ยวให้คุ้มพี่น้อง
เนี่ยนะเดี๋ยว
อืม
เมื่อบ่ได้นะ
ได้แล้ว มันเสียในกินอยู่บ่มื้อแลง
บ่ให้มีแฟนก็บ่เฮ็ดกัน
กินทางหนาเนาะ สองคนหนึ่ง
สองคนไปหานางกินข้างนอก
เขากินอยู่เพื่อนกับมิ
ตลาดดักแปดห้าสิบกว่าทอด คิดคิดในลงเสืออันมาเลย
เมื่อนี่แหละต้องแปดบ่ เออดีได้จะออกไปเอาเงินเลย
เลยรักแปด มาคือตัวเนื้อก่อน แล้วมันมีบ้างทอดอย่างเงี้ยเนาะ อย่างเงี้ยคุณลงได้
ตรงนี้นะ เขามาซื้อหนู
คือตลาดดักแปด พอดีแซ่บนะหวานเลยนะ ถูกใจ
ถูกใจปะ
อืม
น่ะ จือเด้อสนามาทีนะ
เซโน่น่ะก็เห็ดหวานโพด
เห็นปะ
จนสมัคร อันนี้พอดี
อืม
อืมพอดีมันพอดีแซ่บผสมซะ
ไกลมากจะแนมด้วยห่างค่ะ
อืม มาขนาดกันชื่อ
อืม
แซ่บด้วยพี่น้องด้วยสุดยอดมาหาแม่มอนด้วยจะพามากิน อืมพามากินไม่ได้มีหมองติเลย
แบบหวานกำลังดีเนาะกินได้เรื่อยๆ
อืม มันบ่ได้หวานเกินนั้นพอดีนะ
ตะกี้แม่เจ้าพาเราไปใส่
เราเมือเรือน
มะ
สี่โมง
ประมาณสี่โมงครึ่งเราออกมา
อืม
เพราะเขาสิไปหับน้องเขาตอน มื้อใดเราบ่มีเรียนเราก็มาขายเครื่องช่วยเลา
ถ้ากับเปิดบงบ่ายนี่มันบ่นี่
เปิดประมาณสิบสองโมง
เออเที่ยงแล้วมาเปิด
แม่น ช้าสุดสิบสองโมง ไวสุดแล้วก็สิบเอ็ดโมงปลาย สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ไว้สุดแล้วขึ้นขึ้นสักโมง
อะไรก็
จนหมดแขกไปเลยเนาะ
แม่น
มื้อแรงอ่ะนะ
ประมาณเก้าโมง
หมด เออ
มา
เออ
บ่เฮ็ดมื้อต่อมื้อ บ่เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดปะไว้
แปดเก้าโมงก็เบิดแล้วเนี่ย ลองกะเอาขายในมื้อเดียว
แม่น
อืมให้เบิดในมื้อเดียวน่ะ มามาแล้วนะมาเด้อเกือบบ่ได้กิน ผู้ที่เรือติดถ้วยมาคอยขอเลยว่า เออมาเด้อได้สั่งมามาตอนเก้าโมง
เก้าโมงพอดีแม่เราสิปิดร้าน
อืม บ่ได้ติดอันก้นถ้วยว่ะขวดแล้วขวดเบิดเลยแล้วว่ามีหยังกะ
ไผมาท้ายหมู่ก็สิได้หลายแหน่
อืมได้หลายเกือบบ่ได้กิน เกือบบ่ได้กินเราเก็บห่างเลยเด้เพราะมันหมดแล้ว เลือด
หาเห็ดเป็นธงไว้ที่เขาสั่งเนี่ย
ย้านขายบ่ทัน แบบจักหน่อยเขาเลิกเวียก เวียกมา
เออยันขายประทันนะเห็ดเป็นธงเมียน
แม่น
เห็ดทงเป็นธงธงเท่าไหร่
ถุงละเจ็ดพันตัวนี้นะ คันเฮ็ดสิบพันเราก็สิตักเติมใส่อีก
เออบางทีก็ธงเจ็ดพัน
แล้วแต่ลูกค้าสั่งคือเฮากินนี่
ที่เป็นพ่อกินเลยแท้
คือเฮากินน่ะถ้วยสิบพันแล้วเฮากิน
อันนี้นะ
อืม
แม่น
ทำสิกินเหลือกินนี่เนาะกินบ่อยากเบิดซ้ำ
โอ้ ถูกเนาะ
บ่กล้าขายแพงจักหน่อยมันสิ มันขาย คันขายราคาส่ำราคาของกินมันสิมีคนซื้อ
อืม
ของกินก็สิบพันแล้ว
ความคิดว่าถั่วเช้ารู้ที่ผ่าได้เนี่ย
ขายสิบ
ถ้วยสิบ
ที่พันกีบ โอ้ถูกถูกพี่น้อง อืม
ถึกแต่แซ่บอะเนาะ
แม่น
แค่ถั่วเช้าบาท
ของกินน่ะอยู่ข้างในเลย
อืม
เราเราขายลักษณะอันอันคือเวียดอันเซโนขายอัน คุณค้าหมูเด้ ค้าขายสี่ชั่วโมงก็ต้องขายเป็นเบิดอะนะแบบเจ้ากินทันก็ทัน กินบ่ทันก็คือจบนะ
ฝนสิตกแล้วนี่ ทุ่มฝนเลยนี่
วานนี้ก็ตกเบิดมื้อแล้วเมื่อคืนนี้
อืม
ตกจนน้ำท่วม
ตกวันเมื่อวานนี่กัน
แม่น
ตกแค่ตกหวานเมื่อวานนี่กัน
มื้อเช้านี้ก็ เมื่อวานนี้ตกจนไฟดับ
อาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ส่องแม่หมอนพากินมาเที่ยวด้วยจ้า บาย
โดย เอาจะถูก
ไปเลย